ต่อมาในข้อที่ 10 การขุดดินในบริเวณที่ติดกับสาธารณะนะครับ ติดกับที่สาธารณะหรือในที่สาธารณะ ตรงนี้เนี่ยผู้ขุดดินจะต้องจัดให้มีสิ่งกันตก หรือราวกั้นที่มีความมั่นคงแข็งแรงรอบบริเวณนั้น รวมทั้งติดตั้งไฟฟ้าให้มีแสงสว่างเพียงพอ หรือไฟสัญญาณเตือนอันตรายจำนวนที่มากพอสมควรในระหว่างเวลาพระอาทิตย์ตกถึงพระอาทิตย์ขึ้น ตลอดระยะเวลาในการทำการขุดดินนะครับวรรคต่อมาเนี่ยในกรณีการขุดดินตามวรรคหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าให้แสงสว่าง ก็จะต้องทาสีกิ่ง หรือ จะต้องทาสีสิ่งกันตก หรือราวกั้นด้วยสีสะท้อนแสงที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ